สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ EP ที่ 19 กันแล้ววันนี้ ท่านแบกุยก็จะพาผมกับชาวนามาทำการเล่นย้อนยุคย้อนวัยชื่อที่หลายๆคนคุ้นเคยนั่นก็คือชื่อ มังกรพ่นไฟนั่นเอง มังกรพ่นไฟนะแบกุย
แต่แล้วมันแล้วแต่ท้องที่เรียก
ไม่ใช่มังกรกินหมีนะ
อ๋ออันนั้นก็ได้เลยว้าว
โอ้ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มก่อกันเลยมันจะข้ามก่อนนะแบกุยนะ
อันดับแรกเราต้องมี สแตนขาตั้ง หรือว่าบ้านคุณเรียกว่าตะปู
โอเค เดี๋ยวผมว่าน่าจะตรงนั้นดีกว่าตรงที่เป็นหินน่าจะดีกว่าตรงนี้ตรงนี้มันเป็นดินไม่ค่อยจะแน่นเท่าไหร่โอเค ใช่แล้ว มาชาวนาเรามาดูด้วยกัน
อันดับแรกให้เราเสียบตะปูลงไปเพื่อเป็น
เดี๋ยวผมช่วย
ที่มั่น สิ่งที่คุณจะขาดไม่ได้ก็คือเชื้อเพลิง
โอเค
เป็นวัตถุดิบสำคัญ
มันต้องใส่เทียนไหม
นั่นแหละ
นั่นแหละวัตถุดิบ
โอเคคุณผู้ชมมาดูใกล้ๆ
นี่คือ เทียนตากระต่ายบินโอ้ไม่ใช่กวางบิน
ฟางบิน
และนี่ก็คือภาชนะที่เราจะมาทำนะครับ
โอเคนี่คือเทียน อันดับแรกเลยก็คือเราจะต้องนำเทียนมาเป็นเชื้อเพลิงด้านใต้เพื่อให้ความร้อนไปถึงช้อนบางคนก็ใช้ฝาเบียร์ และหลังจากนั้นเราก็จะหักเทียนให้มีรูปร่างบิดเบี้ยว ลงไป แล้วก็วางบนช้อน โอ้คุณมันห่างเกินไปแล้วเนี่ยโอเค อ่ะ คุณจุด ได้เลย ชอดา
เอาใส่เลยนะ
เอาใส่เลย
ในขณะนี้เราก็สิ่งที่เราต้องทำก็คือการรอให้ กระทะของเราหรือว่าช้อนของเราเนี่ยทำความร้อนได้ถึงอุณหภูมิที่เราต้องการ รอจนถึงในขณะที่น้ำมันมันเดือด น้ำตาเทียนเนี่ย ผมคิดว่าเราน่าจะหาอะไรมาบังลมมันนิดหน่อย
มันต้องเป็นหิน
มันต้องเป็นหิน ผมกับชาวนานั้นนั่งยองๆไม่ค่อยได้เริ่มปวดข้อแล้ว
นี่ก็น่าจะเป็นอาการของการกินสัตว์ปีกเยอะเกินไป
ความร้อนที่ส่งมาจากด้านล่าง เป็นการ เร่งปฏิกิริยาให้เทียนที่อยู่บนช้อนนั้น ค่อนเริ่มที่จะละลาย หลายคนก็สงสัยว่าทำไมถึงเรียกว่ามังกรพ่นไฟ ใช้หลักการเดียวกันกับการผัดผักบุ้งไฟแดงเมื่อน้ำเทียนร้อน แล้ว เกิด เป็น เกิดเป็นอะไรอ่ะ แบกุยทำไมทำเทียนร้อน
การกระทำเช่นนี้นะครับการที่เราต้มให้เทียนไขนั้นเดือดจะทำให้อุณหภูมิในเทียนไขนั้นสูงขึ้นมากแล้วเมื่อที่เวลาที่น้ำเปล่ามาโดนหรือว่าน้ำที่มีอุณหภูมิห้องหรือน้ำเย็นมาโดน มันก็จะเกิดการกระจายตัวของ น้ำร้อนอย่างที่คุณทราบเหมือนคุณอาจจะเคยผัดอะไรก็ตามน้ำร้อนกับน้ำเย็นไม่ถูกกันเหมือนกับคนบางคนก็ไม่ชอบคนบางคนแต่ผมไม่อยากเอ่ยนามเขา เพราะว่าเราอาจจะบินได้ โดยไม่ต้องใช้ปีก
ใกล้แล้วใกล้จะได้ที่แล้ว แบกุยนะมา
เรามาเริ่มกันเลย มาถือ
โอ้ โอ้แม่เจ้า
โอ้ให้ตายสิ อันภาพมันช่างรุนแรงเหลือเกิน
และ EP นี้เราก็ขอจบเพียงแค่นี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นต่อไปเรื่อยๆอาจจะไหม้นาข้างๆได้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมและนี่คือบรรยากาศกินหมี่
มังกรพ่นไฟ
มังกรพ่นไฟ เกือบชิบหายแล้วไปแล้วบ๊ายบายโอเค